ครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี Ford Everest ตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้ไม่ได้บวกแพ็กเกจนะครับผมไม่ได้บวกแพ็กเกจเดี๋ยวเรามาดูกันคันสีดำคันนี้นะครับแต่งทรงนะครับคันนี้โหลดเตี้ยโหลดเตี้ย2นิ้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับตัวสปอร์ตจะมีทั้ง ไม่บวกแพ็กเกจแล้วก็บวกแพ็กเกจนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับผมส่วนนะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตร 170 แรงม้า ตัวนี้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผม อยู่ที่เราจับต้องได้เลย ตัวนี้จะอยู่ rate ง่ายๆคือ rate กลางนะครับผม อยู่รุ่นกลางๆนะครับผม ถ้าเราอยากจะได้รุ่นท็อปก็สามารถไปไทเทเนียมพลัสได้ คันนี้นะครับตัวสปอร์ตเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือกระจังหน้า กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นกระจังหน้าที่มาจากโรงงานแล้วลูกค้าจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะตัวสปอร์ตเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาสีดำเงามันดูสวยอยู่แล้วคำว่าฟอร์ดตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีรมดำนะครับผมปกติเราจะเห็นตัวไทเทเนียมพลัสนะครับผมจะเป็นสีฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีรมดำนะครับผมขยับมากันต่อมาที่อะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้เป็น part ที่มาจากโรงงานเลยบางคนอาจจะมองว่า รถสีดำแล้วไปใส่อะคริลิกสีดำนะครับผมก็คืออาจจะเข้ากันเกินไปกลืนเกินไปนะครับผมแต่คันนี้ ด้วยความที่เราดูใกล้ๆแล้วมีคำว่าเอเวอเรสต์และอีกอย่าง part ตัวนี้มาจากโรงงาน ถ้าลูกค้าอยากได้แบบเป็น สีโครเมียมตัดนะครับผมก็สามารถได้ แต่นะครับผม part ตัวนี้จะเป็น part ใหญ่นะ แต่ของสเปคที่เป็น part จากโรงงานก็คือเป็นตัวเล็กนะครับผมสามารถเลือกได้นะ ขยับมากันต่อ ชุดไฟนะครับผมชุดไฟไฟตัดหมอกตัวนี้ จะเป็นไฟตัดหมอก LED จะติดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ตามองศาที่เราเลี้ยวนะ ถ้าเลี้ยวด้านซ้ายนะครับผมไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดนะครับ แล้วก็มากับชุดนะครับผมเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หน้านะครับ ตัวสปอร์ตจะเป็นเซ็นเซอร์นะ ตัวเทนจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับผมตัวสปอร์ตตัวนี้มีเซ็นเซอร์หน้า แล้วก็ไฟเอกลักษณ์เป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่รถสีดำนะครับ ไฟ C-clamp นะครับ สีขาวโดดเด่นนะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็แผงไฟตัวนี้จะแผงไฟเป็น LED reflector นะครับ แผงจะอยู่ด้านข้างนะ ส่องมากับโคมนะครับ เป็นแสงสีขาว ไม่แยงตานะครับ เพราะตัวนี้ส่องเข้าโคม ขยับมากันต่อ มากับทรงที่ฮิตๆกันก็คือสุลต่านหรือทรงดูไบวัยรุ่นดูไบนั่นเอง แต่คันนี้นะครับก็คือเราเอาลง 2 นิ้วนะครับผม ช่วงล่างนะครับผมตัวนี้เราจะใส่เป็น Profender นะ ทั้งปีกนกนะครับปีกนกสำหรับ setup นะครับ ช่วงล่างก็คือเป็น 2 นิ้ว ของ Profender นะครับแล้วก็โช้คนะครับก็เป็นเซตของ Profender เช่นเดียวกันนะครับลูกหมากกันโคลง นะครับ มาพร้อมกับยางนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กของเวกนะครับผมแล้วก็ลายนะครับสามารถเลือกได้นะครับอยากได้แบบกี่ก้านนะครับลายสไตล์ไหนเลยอันนี้นะครับ จะ เป็นสีรมดำนะครับรมดำ ดำเงาสวยงามมาพร้อมกับยางนะครับผมยางตัวนี้เป็นยางของโตโยไทตัวนี้นะครับซีรีส์ยางตัวนี้นะครับผมก็คือ หน้ายางนะครับจะ265นะครับแล้วก็แก้มยางตัวนี้ก็คือ50นะครับก็คือจะเตี้ยลงนะจะเตี้ยแล้วก็ R20 คันนี้มาพร้อมกับโหลดนะครับโหลด2นิ้ว อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับอยากได้สไตล์ไหนอยากได้แต่งแบบไหนส่วนตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับ ช่วงล่างก็มีวัดลิงก์กันโคลงนะครับแล้วตัวสปอร์ตไม่ได้บวกแพ็กเกจก็คือ จะไม่มีกล้องรอบคันนะครับสามารถเลือกได้ก็เพิ่มนะครับเพิ่มเงินอีก 58,000 นะครับก็สามารถที่จะได้ option เป็นกล้องรอบคัน มีสปอร์ตตัวนี้ก็จะมี smart keyless นะครับมี keyless ก็คือสามารถที่จะล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ ที่เห็นนะครับผมตัวนี้เตี้ยกว่าตัวปกตินะครับ2นิ้วบางคนอาจจะมองว่าอาจจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรือบางคนบอกว่า เข้ากันนะครับผมด้วยความที่โหลดเตี้ยมา2นิ้วแล้วนะครับดูเท่เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะครับปกติก็จะสูงวันนี้ประมาณ2นิ้วนะอยู่ที่คนชอบนะครับผม แต่ถ้าลูกค้านะครับอยากได้แต่งเป็นสไตล์นี้นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมก็แต่ง จากโชว์รูมเราเลยนะครับก็สามารถที่จะโหลดนะครับ set up อะไรต่างๆตั้งให้ทุกอย่างนะครับใช้งานได้เลย ส่วนด้านท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นด้านท้ายของ ฝาท้าย hands-free ฝาท้าย hands-free ตัวสปอร์ตก็มีฝาท้าย hands-free อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีโช้คตัวนี้นะครับผมที่คืนลูกค้าอันนี้เป็นเซตเก่านะครับที่คืนลูกค้าก็ใส่แพ็คให้อย่างดีนะครับของใหม่ก็เป็น Profender นะครับของเก่าก็คือลูกค้าแล้วก็พรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ เป็นพรม 9D นะครับสามารถเลือกได้ลูกค้าอยากได้ลายไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยผมจะแถมแบบหนาให้นะครับและกล้องนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ไฟนะครับจะเป็นไฟท้ายเป็นไฟท้ายทรง signature ของเขานะครับผมถ้าตัวเริ่มต้นที่ตัวสปอร์ตนี่จะมีไฟท้ายแบบ signature แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเทนจะเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับจะไม่ได้มี ตรงกลางนี้นะครับหรือลูกค้าอยากจะแต่งเป็นสไตล์ของมีคำว่าเอเวอเรสต์นะครับเป็นไฟเบรกไฟถอยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเขาก็จะติดตั้งให้ หรือนะครับผมลูกค้านะครับอยากได้แต่งเป็นสไตล์ของชุดแต่งวิเตอร์ของ Sport Rider นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันมาคุย detail นะครับอยากได้แต่งแบบไหน ตัวนี้นะครับตัว Ford Everest Sport คันนี้นะครับผม ในราคาที่ย่อมเยานะครับผม1.4 ล้านนะครับผมก็ลูกค้าอยากได้แต่งเป็นสไตล์ไหนนะครับมาคุยกันอยากได้แต่งแบบสไตล์แบบวัยรุ่นดูไบก็ได้ก็สามารถติดต่อผมได้เพราะว่าอันนี้เราสามารถที่จะตกแต่งแล้วก็ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับก็จบที่เราหรือลูกค้ามีไอเดียอะไรแนะนำนะครับอยากแต่งสไตล์ไหนเดี๋ยวผมไปหาร้านให้ก็พูดคุยกับผมได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ